ได้แล้วได้แล้ว หรือจะมียาแก้ง่วงให้เนี่ยพิเศษให้เนี่ย นะดูนี่ทำงานคนเดียวเลี้ยงลูก เป็นขโยง
อาชีพ
อาชีพ แม่หันมามองเลยอ่ะยิ้มออก เก็บให้ดีนะเศษอ่ะ เศษเมื่อกี้ร่วงปะ
ไม่รู้
ยิ้มออกทันทีเลยขยับก่อน ไปพานเนื้อดิน แล้วก็ล็อกนี้
ฟังเลย
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอเค มาแล้วเนื้อสวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะเวลาผอ.บอกให้ฟังเห็นไหมคะพระเนี่ย ถ้าบังเกิดยังไม่ผ่านการชำแหละเอาไฟข้อมูล ยังไม่ผ่านการชำแหละหรือเปิดหีบแล้วพระจะไม่ปน เนี่ยดูเนื้อนะคะเนื้อสวยมากเลย นี่ผอ.ต้องถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เลย ที่ต้องตัดแล้วก็เปิดให้เห็นกันชัดๆก็ขอแสดงความยินดีเอากล้องมาดูใกล้ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอแสดงความยินดี กับผู้ที่จองนะคะ พอเราเปิดแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้600หรือ
นายก็ฝั่งนี้นะ
25 องค์แล้วนะคะคุณดูเนื้อนะคะนี่ขอให้ดูเนื้อนะ เนี่ยพระสวยงามมากนะคะดูพระเก่า นี่เห็นไหมคะ เก่าและมวลสารความ เรียกว่า สง่างามขององค์พระเห็นไหมคะ ดีใจด้วยค่ะ
ผิดหวังไหมป้าเปียกกับที่รอคอยหีบนี้
เซียนเปียกรออยู่แล้ว
เป็นไงสวยงามไหม
ต้องวิเคราะห์
สวยมาก
อ่า
นะ ถือว่าเป็นพระที่งดงามอีกหีบหนึ่ง แล้วเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่สวยในลักษณะของความเก่าแห้ง ทรงคุณค่ามากนะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ